สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
ใครที่กำลังครองตัวเป็นโสดอยู่ แต่อยากคัมแบล็กตัวเองกลับมารักอีกครั้ง ขอให้เร่เข้ามา เอาวิธีการเตรียมความพร้อมแบบง่ายๆ มาให้ดูกัน ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 5 วิธีเปิดหัวใจคนโสด ให้อยู่ในโหมด อินเลิฟ นำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน เพื่อที่จะได้เคาะสนิมที่เกาะติดหัวใจกันออกซะหน่อย จากนั้นค่อยดำเนินการมีรักอีกครั้ง เผื่อคราวนี้คุณจะได้มีรักที่ดีและสดใสกว่าเดิม ตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง เปลี่ยนความคิด ก็เพราะบางคนอยู่เป็นโสดมานาน เลยอาจทำให้ติดความคิดบางอย่างมาด้วย อย่างเช่น ชินกับการอยู่คนเดียว ชินกับการไม่ต้องรอใคร ชินกับการไปไหนมาไหนคนเดียว จึงอาจทำให้เวลากลับมามีแฟนอีกครั้ง จะเกิดปัญหาตามมาได้ ดังนั้นคุณจึงต้องเริ่มจากการเปลี่ยนความคิดของตัวเองก่อน เป็นอันดับแรก เหมือนเป็นการรีบูตนั่นเองครับ ข้อที่สอง เปลี่ยนกิจวัตรประจำวัน จริงอยู่ที่ตอนคุณเป็นโสดนั้นจะตื่นเวลาไหนกินเวลาไหน หรือไปเที่ยวเวลาไหนก็ได้ แต่นั่นมันตรงข้ามกับคนมีคู่ที่เขาทำกัน เพราะบางอย่างคนสองคนก็ต้องทำควบคู่กันไป และใส่ใจอีกฝ่ายให้มากขึ้น อย่างเช่น คุณต้องตื่นเช้ากว่าเดิม เพื่อมาเตรียมอาหารให้อีกคน หรือเวลาที่คุณจะไปเที่ยวที่ไหน ก็ต้องแคร์ความรู้สึกของอีกฝ่ายด้วย คือพูดง่ายๆว่าคุณต้องพร้อมที่จะสละความเป็นส่วนตัวทิ้งไปเลยครับ ข้อที่สาม มองโลกในแง่ดี ทัศนคติถือเป็นสิ่งพื้นฐานที่อยู่ในตัวบุคคล และสามารถสะท้อนจิตใต้สำนึกของคนคนนั้นได้ด้วย ซึ่งหากคุณเป็นคนที่คิดลบ มองโลกในแง่ร้ายเกินไป ก็อาจทำให้คนรอบข้าง อยู่ด้วยแล้วเบื่อหน่าย เหนื่อยใจ ไม่มีความสุข ดังนั้นคุณต้องเปลี่ยนให้ตัวเอง เป็นคนคิดบวก และมองโลกในแง่ดีให้มากขึ้นนั่นเองครับ ข้อที่สี่ ต้องกล้าเสียสละ อย่างที่บอกว่าคุณห่างหายจากการมีความรักมานาน จึงอาจทำให้บางครั้งก็คิดว่าไม่เห็นจะต้องทนหรือยอมคนอื่นมากขนาดนี้ เพราะเมื่อก่อนอยู่คนเดียวก็ยังอยู่ได้ แต่หากคุณต้องการที่จะกลับมามีรักที่สดใสกว่าครั้งไหนๆ คุณต้องกล้าที่จะเสียสละความสุขส่วนตัวบางอย่างในบางสถานการณ์ด้วย อย่างเช่น คุณอาจจะไม่ชอบกินซูชิ แต่แฟนคนนี้ของคุณเขาชอบกินมาก คุณก็ต้องยอมเสียสละความสุขตรงนั้นให้เขาบ้างครับ ข้อที่ห้า ต้องพร้อมรับทั้งความสุขและความทุกข์ มันเป็นเรื่องจริงนะครับ ที่ใครต่อใครพูดไว้ว่าที่ใดมีรักที่นั่นย่อมมีทุกข์แต่สิ่งที่แฝงอยู่ในความทุกข์นั้น มันก็มีความสุขปนอยู่ด้วย ซึ่งหากคุณอยากจะกลับมามีรักอีกครั้ง และสดใสกว่าเดิม คุณต้องพร้อมรับมือกับความรู้สึกทั้งสองด้านนี้ให้ได้ และมันจะทำให้คุณแกร่งขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ ห้า วิธีเปิดหัวใจคนโสดให้อยู่ในโหมด อินเลิฟ จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา เป็นวิธีเคาะสนิมในหัวใจของคนโสดแบบเบื้องต้น ซึ่งใครก็สามารถทำได้ แค่ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองบางอย่าง เพื่อให้รักครั้งใหม่นี้สดใสมากกว่าเดิมครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ